เธอและฉันพบกันสวัสด,สสดีสวัสดีค่ะคัสเชิญน,นั่งเลยมู ที่เราจะเรียนนะคะเดี๋ยวเด็กๆฟังคำสั่งก่อนนะคะอ่าทั้งหมดตรงยืดตัวขึ้นอกผายทำยังไงลูกอกผายไล่บึงหน้าตึงคอตั้งหลังไม่งอคอไม่เอียงเสียงไม่มีอ่าลืมนะคะเสียงไม่มีนะคะ เด็กๆคุณรูดถามก่อนว่าหูมีกี่ข้างออหูมีสองข้างปากมีกี่ปากโลกหนึ่ง,งปากนะคะเพราะฉะนั้นฟังให้มากหรือฟังให้น้อยอ่ฟังให้มากปากมีหนึ่งปากพูดให้น้อยหรือพูดให้มากอ่าพูดให้น้อยเพราะฉะนั้นนะคะกฎเรามีอยู่แล้วว่ายังไงคุยกันในเวลาเรียนได้ไหมโลก ไม่ได้นะคะหยอกล้อกันได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะจะทําให้เพื่อนเป็นยังไงไม่มีสมาธินะคะอ่าวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องภูมิศาสตร์นั่นเองนะคะอ่าเด็กๆด,ดูนะลูกเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ ข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องเครื่องมือนะคะเรามารู้ก่อนว่าข้อมูลทางภูมิศาสตร์คืออะไรอ่ะเด็กๆพร้อมไหมคะใครพร้อมแล้วยกมือขึ้นเอามือลงค่ะก่อนอื่นนะคะความหมายของภูมิศาสตร์นะคะก็คือหมายถึงรายละละเอียดนะคะของสิ่งต่างๆที่ปรากฏอยู่ในโลก อ่าบนพื้นผิวโลกนะคะโดยมีตำแหน่งที่ตั้งระยะและทิศทางของสถานที่นั้นนะคะเช่นอะไรบางลูกวัดภูเขาสถานีตำรวจนะคะทวนความรู้เดิมตั้งแต่เทอมหนึ่งวัดคือศาสนสถานของศาสนา โอกถูก,ถกต้องค่ะเก่งมากต่อมานะคะเราดูแล้วว่าความหมายของข้อมูลทางภูมิศาสตร์คืออะไรนะคะต่อมาเด็กๆด,ดูนะคะถ้าเด็กๆนะคะจะศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในโรงเรียนและชุมชนเด็กๆจะต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะมาดูอันแรกลูกนะคะตัวอย่างที่คุณครูนะคะ เอามาให้หนูดูคือบ้านของฉันนะคะอ่ะฉันในที่นี้คุณครูขอให้เป็นเฟิร์สใครชื่อเฟิร์สยองมืออ่าคนนี้เองคือเฟิร์สนะคะตัวอย่างนะคะที่ครูเอามาคือบ้านของเฟิร์สเนี่ยตั้งอยู่ในชุมชนอะไรคะสสกสันอะไรโลกอ่าสกสันพัฒนายอยู่จังหวดัด ปากทุมธานีนะคะเปิดเรียนอยู่โรงเรียนอะไรลูกสุขสารวิทยานะคะแล้วยังไงต่อนะคะโรงเรียนสุขสารวิทยาเนี่ยตั้งอยู่ในชุมชนที่เฟิดอาศัยอยู่นั่นก็คือชุมชนสุขสารพัฒนานะคะโรงเรียนแห่งนี้นะคะเป็นโรงเรียนขนาด เล็กนะคะมีนักเรียนอยู่กี่คนสามร้อยคนมีคุณครูอยู่กี่คนลูกสิบห้าคนนั่นเองนะคะมีอาคารเรียนกี่หลังสามหลังนะคะมีสนามขนาดเล็กๆเ,เนี่ยอยู่รอบๆโรงเรียนนะคะและโรงเรียนแห่งนี้นะคะยังมีสถานที่สำคัญนะคะเช่นวดัดมสัสยิด โรงพยาบาลและมีจำนวนประชากรกี่คนใครรู้เอามือจับหูตติการเราคืออะไรคือนะคะท่านครูนับหนึ่งถึงสามให้ได้เด็กยกมือขึ้นอย่าเพิ่งตอบให้คุณครูเลือกคนตอบก่อนโอเคไหมคะนับหนึ่งนับสองสามนโมสอ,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 องพันคนนโมเชิญมาเลือกเลย ่ให้นโมนะคะเลือกกระดาษนะคะที่อยู่ตรงนี้อ่าแล้วนโมเปิดดูตรงกับเลขอะไรนะคะนโมออก,ก็หยิบรางวัลน,นั้นไปได้เลยนะคะรางวัลอันนี้สําหรับคนเก่งเออและคนดีนะคะใครชื่อคนดีมีไหมมีคนดีอย<ด>ู่คนหนึ่งอ่ะนโมเปิดเลยลูก หนึ่งสองห้าอน้ำโมดูซิลูกหนึ่งสองห้ามีไหมมีไหมคะอ่าเปิดดีๆีอาน้ำโมเปิดดูอ่านะคะอ่าปร่อมือให้น้ำโมหน่อยลูกอาน้ำโมเชิญนั่งเลยต่อมานะคะจากเรื่องที่ครูกำหนดให้เนี่ย ก็คือเรื่องของนโมนะคะสรุปได้ดังนี้ก็คืออะไรลูกคือนะคะข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในโรงเรียนนะคะชื่อโรงเรียนแห่งนี้คือโรงเรียนศุขษาวิทยานะคะมีอาคารเรียนอยู่ทั้งหมดสามหลังมีสนามขนาดเล็กนะคะและมีครูอยู่สิบห้าคนมีนักเรียนอยู่ 300รคนนะคะแต่ 8, ต่อมานะคะถ้าเป็นข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในชุมชนนะคะชุมชนแห่งนี้มีชื่อว่าชุมชนโขสารพัฒนานะคะชุมชนแห่งนี้มีสถานที่สําคัญคืออะไรลูกมีวัดมีอะไรอีกคะมีมัสยิดมี โรงพยาบาลน,นะคะมีประชากรอยู่2,000คนนะคะอาคุณครูถามถ้าเกิดว่าจำนวนประชากรเนี่ยเออทวนความรู้เก่าเหมือนกันนะคะถ้าจำนวนประชากรมากกว่าหนึ่งหมื่นคนขึ้นไปคือชมุมชนแบบไหนเอามือจับหูนึกออกแล้ว หนึ่งสองสามเอามหเอาม่เอามห,ห,ห,หนึ่งสองสามนั่นหลังลูกชุมชนเมืองนะคะอ่าเชิญเลยลูกลักษณะของชุมชนเมืองนะคะก็คือมีจำนวนประชากรมากกว่าเท่าไหร่ลูกหนึ่งมืนคนนะคะแต่ ประชากรในชุมชนแห่งนี้มีแค่กี่คนลูกสองพันคนคือลักษณะของชุมชนแบบไหนชนบทนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวดูก่อนหนึ <c oughs> 1> 1, 1, ่งหนึ่งเก้าอหยิบไปเลยครับ ต่อมานะคะเครื่องมือสำรวจข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะคะอ่าเด็กๆดูรูปอันแรกนะคะถ้าเราต้องการศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์เนี่ยเราสามารถศึกษาได้จากอะไรบ้างหนึ่งแผนผังสองสามโูปถ่ายนะคะอ่าเด็กๆ นะคะดวนแรกเลยน,นะคะแผนผังนะคะแผนผังเขาบอกว่ามันเป็นการย่อส่วนพื้นที่ที่มีขนาดเป็นยังไงลกูกใหญ่ฮะอ่าใครว่าใหญ่ยงมือใครว่าเล็กยกมืออ่าเป็นการย่อส่วนพื้นที่ที่มีขนาดเล็ก,ลกนะคะ ต่อมาชายยอส่วนของบริเวณหรือสถานที่ต่างๆลงบนวัสดุผิวราบคุณครูถามว่าวัสดุผิวราบเช่นอะไรลูกอ่าเก่งมากค่ะกระดาษนะคะโดยที่จะแสดงตำแหน่งที่ตั้งระยะและทิศของสถานที่นั้นนะคะที่สำคัญคืออะไร ในลักษณะมองลงมาจากที่สูงนะคะเหมือนเด็กๆก้มลงมองไปนะคะเหมือนเราก้มลงมองนะคะจะเห็นอะไรลกูกเช่นนะคะแผนผังห้องต่างๆในบ้านเด็กๆนึกออกไหมลกูกอ่านึกออกนะคะแผนผังนะคะก็คือมีลักษณะมองลงมาจากที่สูง และเป็นการย่อส่วนพื้นที่ที่มีขนาดเล็กนะคะต่อมาอะไรลูกหลักการวาดแผนผังมีทั้งหมดกี่ข้อเออมีทั้งหมดสี่ข้อค่ะข้อที่หนึ่งคือสำรวจข้อที่สองคือร่างข้อที่สามคือเขียนข้อที่สี่คือตรวจสอบให้เวลาจำหนึ่งนาที ใครมีเทคนิคการจำนะคะสามารถจำแบบไหนได้เร็วลองใช้ดูสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะจำได้นะคะเด็กๆลองเด็กๆลอง,งมองนะคะอ่ะข้อหนึ่งคืออะไรสำรวจหลับตาลูกลองหลับตาแล้วพูดคำว่าสำรวจสามครั้งสำรวจสำรวจสำรวจต่อมาลืมตาดูดูข้อสองรา หลับตาอีกพูดคาว่าร่างอีกกี่ครั้งสามครั้งลางลางลางข้อหนึ่งอะไรนะสำรวจอข้อสองอะไรนะร้างเอามองข้อสามเขียนพูดคาว่าเขียนอีกสามครั้งเขียนเขียนเขียนอ่าข้อหนึ่งอะไรนะข้อสองอะไรนะข้อสามเขียนหลับตานะคะลืมตาดูข้อส like ี <earn> <S <s ่ตรวจสอบความถูกต้อง <s and politics> พูดอีกสามครั้งตัวสอบความถูกต้องตัวสอบความถูกต้องตัวสอบความถูกต้องข้อหนึ่งอะไรนะข้อสองข้อสามข้อส uh> ี่อ่าทีนี้คุณพูดจะปิดข้อสี่อะไรนะข้อสามอข้อสองข้อหนึ่งข้อสาม สองี่หน้าตรวจสอบความถูกต้องนะคะเมื่อเ,เราเน้หลักการวาดแผนผังแล้วนะคะ,ๆๆะเรื่องต่อไปที่เราจะรู้ er คือแผนที่นะคะแผนที่เนี่ยมันเป็นการย่อส่วนพื้นที่ที่มีขนาดเป็นยังไงลูกๆๆอาใยญยนะคะแล้วยังไงต่ออ่ะห้องนี้ใครอ่านหนังสือห้องยุมือ เอาไม่มีเหรอลูกเอาใหม่ห้องนี้ใครอ่านหนังสือคล่องยกมืออ่าอ่านคล่องนะคะอ่าอ่านพร้อมกันแผนที่หนึ่งสองสั้ นะคะอะ่เด็กๆด,ดูนะคะคุณครูจะฉายอันนี้ให้ดูแป๊บหนึ่งนะลูกเห็นหรือยังอ่าเห็นแล้วนะคะงั้นครูซูมให้ดูนะคะแผนที่นะคะเด็กๆลองดูนะลูกนะคะ แผนที่เนี่ยคือข้อมูลจำลองนะคะพื้นที่บริเวณหนึ่งซึ่งแสดงระยะห่างจุดสองจุดนะคะได้อย่างถูกต้องตามหลักเลขาคณิตนะคะประเทศของแผนที่ก็แบ่งออกเป็นสองประเทศนะคะก็คือ1แผนที่ภูมิประเทศและ2คือแผนที่เฉพาะเรื่องนะคะ เด็กๆด,ดูภาพนี้นะคะอ่าที่คุณครูชี้เด็กๆเ,เห็นไหมลูกกรอบสีแดงนะคะส่วนนี้นะคะที่อยู่ด้านบนสุดเด็กๆคิดว่ามันคืออะไรลูกอ่าชื่อแผนที่นะคะในตัวอย่างชื่อแผนที่นี้คือแผนที่อะไรแผนที่ลุ่มน้ำหลักในประเทศ ใช่นะคะต่อมานะคะเด็กๆเห็นรูปนี้ไหมที่มันเหมือนดาวอ,อ่าเครืออะไรลูกอ่าสัญลักษณ์กำหนดทิศทางอ่าคุณครูถามเลยนะคะเอามือจับหูอ่าเลื่อนลงมาค่ะเป็นจับไหล่แทนนะคะหนึ่งสองสามอ่าเข็มพิศชาง คุณผู้ถามเขียนวิชาว่านะคะถ้าแผนที่นั้นไม่ได้กําหนดทิศมาให้ให้ถือว่าด้านบนคือทิศอะไรลูกทิศเหนือถูกไหมคะ,ะถูกนะคะต่อมาถ้าด้านบนคือทิศเหนือด้านล่างคือทิศอะไรขวามมือตะวันออกซ้ายมือ วันตกนะคะต่อมาค่ะเด็กๆดูฝั่งนี้ลูกเห็นฝั่งนี้ไหมคะอ่าฝั่งขอบขวานะคะคือพิกัดทางกรมศิสา์นะคะบอกให้ทราบอะไรลูกทราบถึงตำแหน่งของสถานที่ต่างๆบนแผนที่ค่ะยึดตามระบบพิกัดทรงกลมนะคะประกอบด้วยสองส่วนคือ ลักตีจูดและลองลองอะไรลูกลองอะไรคะอ่านะคะลองตีจูดนะคะต่อมาเด็กๆดวนี้ค่ะเห็นไหมลูกนี่คือสัญลักษณ์และคำอธิบายต่างๆในแผนที่นะคะส่วนอันสุดท้ายด้านล่างนะคะคือมาตราส่วนแผนที่คุณผู้ถามหน่อย มาตราส่วนมีทั้งหมดกี่ชนิดสามชนิดค่ะเขมวิชชาสามชนิดชนิดที่หนึ่งคือมาตราส่วนแบบอ่ามีเศษส่วนสองมาตราส่วนแบบคำพูดและสามคือมาตราส่วนแบบเส้นนะคะคุณผู้ถามหน่อยว่ามาตราส่วนแบบเส้นเนี่ยเขานิยมใช้เป็นเส้นอะไร เส้นตรงนะคะต่อมามาตราส่วนแบบเศษส่วนเช่นอะไรเช่นนะคะเขานิยมใช้มาตราส่วนคืออะไรบ้างนะคะหนึ่งต่อห้าหมื่นและหนึ่งต่อสองแสนห้าหมื่นนะคะต่อมาค่ะคุณครูถามว่าถ้าหนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยมันคืออะไรเด็กๆรู้ไหมลูก อ่าไม่รู้นะคะหนึ่งต่อห้าหมื่นหมายความว่าหนึ่งหน่วยในแผนที่เท่ากับระยะทางจริงกี่หมื่นหน่วยห้าหมืนหน่วยบนพื้นผิวโลกนะคะต่อมานะคะถ้าเป็นมาตราส่วนแบบคำพูดนะคะก็คือบอกเป็นคำพูดธรรมดานะคะเช่นอะไรเช่น มาตราส่วนหนึ่งนิ้วต่อสิบไม์นะคะมันหมายความว่าระยะทางแผนที่หนึ่งนิ้วเนี่ยเท่ากับระยะทางในภูมิประเทศกี่ไม่กี่ไม้ <1> 1> ครูบอกว่าหนึ่งนิ้วต่อสิบไม์ต่อเท่าไหร่นะลูกอ่าต่อสิบไม์นั่นเองนะคะ มาตราส่วนแบบนี้นะคะจะสะดวกเวลาอ่านนะคะแต่ไม่สะดวกเวลาเอาไปคํานวณน,นะคะต่อมานะคะเด็กๆด,ดูนะลกูกมาดูในพอยท์เรากันนะคะอ่านี่คือแผนที่นะคะต่อมาคุณผู้ถามหน่อยหมายเลข้าเนี่ยคืออะไรไมหมายเลข้าคืออะไรลกูก ทำอธิบายสัญลักษณ์ค่ะเขาบอกว่าสีเขียวแทนภาคอะไรภาาเหนือสีชมพูคือาคกลางสีส้มๆผ้าตะวันออกเฉียงเหนือนะคะสีนี้ล่ะลูกภ้าตะวันตกไอ้ผ้าตะวันออกสีต่อมาเขียวห่อนภตะวันตกสีม่วงภาาใต้นะคะ ต่อมาเลขสี่คือมาตาส่วนนะคะอันนี้เป็นมาตาส่วนแบบไหนตอไก่คำพูดขอไข่เศษส่วนข้อควายเส้นใครตอตัอไก่ยกมือใครตอบขอไข่แบบเศษส่วนใครตอบแบบเส้นหา เอาใหม่ให้โอกาสถ้าเป็นมาตราส่วนแบบคำพูดนะคะก็จะบอกเป็นคำพูดธรรมดาเช่น1นิ้วต่อ10บไม้นะคะแต่ถ้าเป็นมาตราส่วนแบบเศษส,ส่วนเช่น1ต่อห0าหมหมายความว่าหนึ่งหน่วยในแผนที่เท่ากับระยะทางจริงกี่เมืนหน่วย ห้าหมื่หน่วยบนพื้นผิวโลกนะคะเด็กๆคิดว่าข้อนี้คืออะไรคืออะไรคะขอไขอ่อันนี้คือมาตาส่วนแบบไหนลกูกเตษส่วนก็คือหนึ่งต่อแปดล้านห้าแสนคือหนึ่งหน่วยในแผนที่เท่ากับระยะทางจริงเท่าไหร่เนี่ย 8ล้าน5แสนเลยนะคะต่อมานะคะเด็กๆด,ดูลูกรูปถ่ายค่ะคุณพูถามหน่อยว่ารูปถ่ายเนี่ยมันมีข้อจำกัดคืออะไรไม่สามารถบอกอะไรคะบอกคิดทางได้นะคะโดยรูปถ่ายเนี่ยถ่ายมาจากสภาพจริงเออ ถ่ายมาจากสภาพจริงนะคะมีข้อจํากัดคือไม่สามารถบอกทิศทางได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณครูถามว่าในการสํารวจข้อมูลทางภูมิศาสตร์เนี่ยควรจะศึกษาอะไรควบคู่กันไปด้วยหนึ่งแผนขังสองสามรูปถ่ายนะคะก็คือต้องสํารวจ ่าข้อมูลทางภูมิศาสตร์เนี่ยต้องดูสามอย่างนี้ควบคู่กันไปนะคะต่อมานะคะปัจจุบันเนี่ยคุณครูถามว่าเราใช้อะไรลูกเออใช้อะไรเวลาเดินทางอ่า g ู o ก l e แ a p นะคะเด็กๆคุณครูถามว่าเด็กๆรู้จัก GPS ไหม GPS คืออะไร GPS คืออะไรลูก อ่าเป็นการระบุตำแหน่งบนพื้นโลกด้วยดาวดาวอะไรดาวอังคารหรือดาวเทียมดาวเทียมจอดาวเทียม g p S มันย่อมมาจากอะไรนี่ฮะโกบอนอะไรคุณครูจะพูดถูกไหมนี่เออทานครูเสียงไม่ถูกบอกครูด้วยนะ การ positioning system เคยได้ยินไหมไนอมนะคะเดี๋ยวเราได้เรียนกันต่อนะคะต่อมามเด็กๆมาดูนะคำถามค่ะเขาถามว่าการย่อส่วนของบริเวณนะคะหรือสถานที่ต่างๆเนี่ยลงบนวัสดุผิวราบโดยแสดงตำแหน่งที่ตั้งระยะ และทิศทางของสถานที่นั้นในลักษณะมองลงมาจากที่สูงก็คือเป็นการย่อส่วนพื้นที่ที่มีขนาดเล็กข้อนี้เด็กๆคิดว่าตอบอะไรใครว่าแผนผังยกมือใครว่าแผนที่ใครว่ารูปถ่ายใครว่า Google Map แบบข้อนี้ตอบว่าแผนผังค่ะ ต่อมาข้อที่สองลกูกสิ่งที่แสดงข้อมูลตามสภาพจริงค่ะมีข้อจำกัดคือไม่สามารถบอกทิศทางได้ต่อบอะไรลกูกอ่า,าพท้ายนะคะต่อมาย่อส่วนสถานที่ต่างๆทั้งที่เกิดขึ้นเองและที่มนุษย์สร้างขึ้นเอ่อคุณบอกว่าอะไรลกูก เออพูงบอกว่ายังอ่านไม่ตบเลยพูงตอบได้เลยว่าแผนที่นะคะมันมีอะไรด้วยมีมาตราส่วนและใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆข้อนี้ตอบอะไรแผนที่ค่ะเป็นการย่อส่วนพื้นที่ที่มีขนาดเป็นยังไงลูกใหญ่นะคะ,ะข้อนี้พูงบอกว่าแผนที่ผมมั่นใจอ่าต่อมานะคะ เดี๋ยวคุณครูแจกใบงานให้ใครจะอาสาแจกใบงานให้เพื่อนขอสแค่สองคนอ่ะคนนี้คนแรกเดี๋ยวครูให้ฝั่งงูนเนาะอ่ะคูมไปวางดินสอลงแล้วมองกระดานนะคะวางดินสอลงแล้วมองมาที่คุณครูค่ะคุณครูขออธิบายใบงานก่อนใครวางดินสอแล้วยกมือค้างไว้เลย ยกมือค้างไว้เลยนะคะเอามือลงลูกทั้งหมดประมือสองครั้งสองครั้งสองครั้งดูจอนะคะข้อหนเนี่ยเขาบอกว่ามีคำอธิบายสัญลักษณ์ถ้าเด็กๆคิดว่ามันสัมพันธ์กับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ใดให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกนะคะลงในช่องนั้น คะลงมือทําเลยลูกเสร็จแล้วนะคะระบายสีตรงเครื่องมือให้ครูด้วยเดี๋ยวคนครูจะเดินดูนะคะอ่าเด็กๆทั้งหมดวางดินสอลงวางสีด้วยนะคะสรุปว่าวันนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างคะหนึ่งแผนผงังสองแผนดี้สาม รูปถ่ายนะคะแผนผังคือเป็นการย่อส่วนพื้นที่ที่มีขนาดเล็กแผนที่คือเป็นการย่อส่วนพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่และอันสุดท้ายรูปถ่ายคือถ่ายจากไหนรูปสภาพพื้นที่ <What? S 1> จริงนะคะมีข้อจำกัดคืออะไรไม่สามารถบอกทิศทางได้นะคะอีกหนึ่งคำถามคุณครูถามว่า ถ้าแผนที่นั้นไม่ได้กําหนดทิศมาให้ให้เด็กๆถือว่าด้านบนคือทิศอะไรลูกทิศเหนือด้านล่างคือทิศใต้ขวามือตะวันออกซ้ายมือคือ,อทิศต,ตะวันตกนั่นเองน,นะคะใบงานที่ให้นะคะใครยังทาไม่เสร็จให้กลับไปทําเป็นการบ้านแล้วส่งอาทิตย์หน้านะคะระบายสีให้สวยงาม อย่าลืมเขียนชื่อด้วยทั้งหมดปรบมือหนึ่งครั้งนั่งที่ให้เรียบหน้อยค่ะปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งหัวหน้าห้องเชิญค่ะ